สวัสดีเพื่อนๆช่องทิกิโคราชแคททุกคนนะคะ วันนี้โอก็มีข่าวทิกิมาบอกนะคะ ทิกิจากเราสองคนไปเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนเที่ยงคืนห้าสิบ เราสองคนเข้านอนกันประมาณเที่ยงคืน เราก็บอกกู๊ดไนท์กันเป็นประจำทุกคืน กอดหอมกันเล่นกันทุกคืน เมื่อคืนนี้พอเรานอนกลางดึกก็ได้ยินเสียงทิกิไอ ไอแบบเราก็นึกว่าทิกิจะอ้วก เพราะว่าปกติทิกิจะชอบอ้วกสำรอกอาหารมาเนาะ เราก็รีบเด้งลุกขึ้นดูแล้วก็เปิดไฟดู ปรากฏว่าทิกิไอประมาณ สองสาม ครั้งแล้วทิกิก็แบบช็อกไปเลย เหมือนเขาแบบหัวใจล้มเหลวอะค่ะเพื่อนๆ คือแบบแป๊บเดียวจริงๆแล้วทิกิก็ไปเลย เหมือนมีคนมาดึงปลั๊กถอดสวิตช์ไปเลยอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อคืนนี้ปกติถ้าเวลาเราเข้านอนกันทิกิก็จะมาให้โอกอดอะไรเงี้ยเล่นพอปิดไฟนอนทิกิก็จะแบบนอนกับโอแป๊บนึงแล้วก็จะลงมานอนข้างล่างตรงโซฟาที่นอนที่โปรดของทิกิ เราตื่นเช้ามาทิกิทิกิก็จะนอนตรงโซฟานั้นถึงเช้าพอตื่นเช้ามาทิกิก็จะขึ้นมาเรียกเราสองคนให้ตื่นลงไปข้างล่าง แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ทิกิคือแบบนอนแล้วก็แล้วก็เสียตรงนั้นเลยตรงปลายเตียงอะค่ะ ปลายเท้าที่โอนอน
Maybe we have to put her somewhere.
พอฮิวบอกว่าไปแล้วทิกิไปแล้วอะไรเงี้ย โอก็อุ้มทิกิลงมาข้างล่างแล้วก็เอาวางไว้บนโต๊ะในครัวค่ะ
I don't know. Have to ask Harry what they did. Let's get her somewhere while she's still, um, before she starts to um, walk. God.
ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูกนะทิกิ นอนหลับให้สบายนะลูกนะ มามีขอบคุณนะ You be very good ค่ะ แล้วเราก็แบบรวบรวมสติเนาะเพราะว่าเราแบบเสียใจมากมันไปแบบกระทันหันเนาะ ตอนที่โออุ้มทิกิลงมาข้างล่างทิกิแบบ ตัวนี้เหลวเหลวหมดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มมี ของเหลวออกมาที่ก้นอะไรเงี้ย โอก็เลยให้ ฮิวไปเอากล่องมาแล้วก็ เอารองด้วย ถุงดำเนาะแล้วก็ผ้ารองทิกิ ตอนแรกเราว่าจะรอจนถึงเช้าแล้วก็อาจจะฝังอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเราลองดูใน Google แล้วตามกฎหมายที่เนี่ย ถ้าฝังเราต้องขุดหลุมลงไปลึกเมตรยี่สิบอะไรเงี้ย ซึ่งเราสองคนคงไม่มีแรงขุดแล้วก็ขุดลงไปแล้วก็ไม่รู้จะเจอท่อหรือเจออะไรไหมเนาะ เราก็เลย search Google ดูว่ามีที่ไหนรับเผาศพสัตว์เลี้ยง เราก็มาเจอที่เขาเผาศพสัตว์เลี้ยงซึ่งอยู่ใกล้บ้านเราขับรถประมาณ สิบห้านาทีเองค่ะ แล้วเขาก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย โอก็เลยบอกให้ฮิวโทรโทรตอนนี้เลย ตอนนั้นมันประมาณตีสามแล้ว ให้โทรตอนนี้เลย พาไปตอนนี้เลย เพราะว่า โอเคยมีแมวโคราชอีกตัวหนึ่งชื่อกาเบียวเนาะ ตอนที่กาเบียวตายอ่ะ ศพอืดแล้วก็น้ำเหลืองออกมาเต็มเลย โอก็เลยบอกฮิวว่าเราคงรอจนถึงเช้าไม่ได้ เพราะว่าทิกิก็จะเริ่มตัวบวมออก ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มตัวแข็งแล้วค่ะ ก็เลย ก็เลยพาทิกิไป ไปที่เผาศพ คนที่เขาเป็นเจ้าของร้านเผาศพเขาก็ดีดีเพื่อน เขาชวนเราคุยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆเพราะรู้ว่าเราแบบว่า เศร้ามากอะเนาะเขาก็บอกว่า ต่อจากนี้เดี๋ยวเขาดูแลเองเขาเข้าใจว่าเวลาใครเสียสัตว์เลี้ยงที่รักไปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ ขอโทษนะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาดูแลให้เองอะไรเงี้ยเราก็นั่งคุยคุยกันไปแล้วก็คุยกันเรื่องราคาแล้วก็ แล้วก็วัสดุที่จะใส่กระดูกทิกิเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็บอกว่า จะเข้าไปบอกกู๊ดบายทิกิไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกฮิวว่าจะไม่เข้าไปเพราะฮิวบอกว่าทนทนดูไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็เข้าไปดูเขาจัดให้ทิกินอนแล้วก็วางทำให้เรารู้สึกดีอะเพื่อน โอก็เข้าไป บอกลาทิกิ แล้วก็บอกให้ฮิว เข้าไปบอกลาด้วยอะไรเงี้ย ฮิวก็จำใจต้องเข้าไปเพราะโอบังคับอะเนาะ พอฮิวเข้าไปแล้วฮิวก็มาขอบคุณโอที่หลังที่บังคับให้เข้าไปเพราะว่าพอเขาเห็นว่าทิกิ ได้รับการดูแลยังไงอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกดีอะเพื่อนๆ
It's such a long journey though, that's the
It is, yes.
Um, the first time, the first time we flew Emirates from Newcastle, which was, you know, brilliant. Um, and the second time.
ได้เห็นภาพดีๆก่อนที่ทิกิจะไป ทั้งที่จริงๆทิกิไปแล้วล่ะ ตอนนั้นมันเป็นแค่ร่างไร้วิญญาณนะเนาะ แต่จิตใต้สำนึกเราก็อยากเห็น เห็นว่าเขา เขาดูแลอย่างดีเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบ สิบโมงแล้ว สิบโมงครึ่ง เดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็ต้องไปรับ รับเถ้ากระดูกของทิกิ เสร็จแล้วโอก็จะ จะเอาไปโรยในสวน เพราะว่าทิกิชอบเดินสวน ชมสวน ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ ที่โอร้องไห้เยอะ พูดแทบจะไม่รู้เรื่องเลย โอ โอจะอัดวันนี้ อัดคลิปวันนี้แล้วก็ลง ทำวันนี้เสร็จแล้วโอก็จะขอ ขอพักยาวๆเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าโอจะกลับมาทำคลิปได้อีกตอนไหน ในส่วนของช่องทิกิ ก็ยังมีบางคลิปที่โอถ่ายไว้แล้วก็ยังไม่ได้ลงเนาะ ถ้าโอแบบว่า ทำใจได้แล้วอะไรเงี้ย ที่จะเห็นวิดีโอที่โอจะ ลงให้เพื่อนๆนะคะ
ข้างในเป็น เถ้ากระดูกของทิกิ อันนี้เป็นการ์ดที่เขาให้ Northumbria Cat Crematorium Tiki was cremated at Northumbria Pet on the second of November ตอนบ่าย ตอนตีสาม เผาตอนตีสาม
Oh, yes,
นี่ไง
push there.
มันจะมีที่ให้กด กดแล้วปุ๊บ เถ้ากระดูกจะออก เราก็ไป ลอยอังคารหรือไปโปรยไว้ที่ต้นไม้หรือจะ ฝังทั้งอันนี้ก็ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นแบบวัสดุย่อยสลายได้ดังธรรมชาติ อันนี้ อันนี้การ์ดอะไร เขาน่ารักมากเลยทำการ์ดให้ อุ้ย ทิกิพอ
Mm-hmm.
นี่รอยเท้าทิกิ โอ้ย so so sweet.
โอก็ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์แสดงความเสียใจเนาะโอต้องขอบคุณไว้ตรงนี้เลยโอรู้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่รักทิกิก็ รู้สึกเสียใจไปกับโอด้วย ขอบคุณ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณ ทุกความรักที่รักเอ็นดูทิกิ เหมือนลูกคนนึง เหมือนโอกับฮิวรักเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามช่องทิกิ โคราชแคทเนาะ ส่วนช่องจะเป็นยังไงอะไรยังไงโอก็ โอก็ไม่รู้ ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็จะเปิดให้ on air อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ
อืม บายทิกิ